ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมรายการสกลเดชนพเก้าสะพานสายบุญนะครับเวลาดีๆมีประโยชน์มากมายให้แก่สาธุชนคนใจบุญนะครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดพนมเศษเหนือนะครับตำบลพนมเศษนะครับอำเภอ ท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์นะครับวันนี้ผมสกลเดชนะครับ
ครับผมเต่าไรตี้
กับน้องจิ๊บวาไรตี้นะคะ
ครับวันนี้ก็มีสาระประโยชน์มากมายให้แก่สาธุชนคนใจบุญที่จะเดินทางไปสถานลานบุญต่างๆวันนี้มีผู้ใหญ่นะครับและคณะกรรมการนะครับที่ดูแลทางวัดพนมเศษแห่งนี้นะครับที่เมตตาปานีแก่สาธุชนคนใจบุญโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เมตตาปานีนะแม่น้องเต่านะ
ครับผมวันนี้ผมอยู่กับท่านผู้ใหญ่ไพโรจน์
ครับ
ถิ่นสกุลนะครับและตอนนี้ ท่านก็อยู่กับผมแล้วเดี๋ยวท่านเป็นผู้ใหญ่ ของตำบลพนมเศษหมู่ห้าครับสวัสดีครับผู้ใหญ่ครับ
ครับ
วันนี้คุณผู้ใหญ่จะพาผมและแฟนรายการไปชมสถานที่ในวัดแห่งนี้ตรงจุดไหนบ้างครับ
ก็ครับก็หลายจุดนะครับเพราะวัดของเรามันใหญ่นะครับเพราะว่าเราก็พาเพิก น้องก็ถ่ายรอบวัดแล้วก็ขึ้นไปชมเจ้าแม่กวนอิมแล้วก็หลวงพ่อขาว
ครับ
แล้วก็ซุ้มประตูโบสถ์ของวัดตำบลพนมเศษอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ก็เขาก็ได้รู้ว่าตำบลนี้วัดใหญ่แล้วก็วัดนี้ก็เคยประกวดทางภาคมาก็ได้ที่หนึ่งมาตลอดนะครับ
โอ้โหพูดขนาดนี้แล้วคุณผู้ชมคงอยากจะเห็นภาพแล้วนะฮะโดยเฉพาะศิลปะปูนปั้นครับพี่สกลเดชครับ
ครับโดยเฉพาะศิลปะปูนปั้นแห่งวัดนี้นะครับโดยพระครูธรรมธรนะครับท่านเจ้าวาดผู้เมตตาปานีแก่สาธุชนคนใจบุญนะพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เมตตาปานีโดยเดี๋ยวถามลูกศิษย์ผู้หาของท่านว่าพระคุณเจ้าเป็นยังไงบ้างครับสวัสดีครับคุณวิทย์ครับผม
อ๋อพอดีพระคุณเจ้าเนี่ยหลวงพ่ออยู่ผมอยู่กับหลวงพ่อมายี่สิบปีครับเอ่อ
อืม
ท่านได้สร้างถาวรวัตถุ
ครับ
แล้วก็งานปั้นงานปั้นนี้จะแฝงด้วยกุศโลบายครับ
อืม อ๋อ สวยงามมากเลยในวัดแห่งนี้
ครับ
มีสิ่งหลายๆอย่างนะครับ
ท่านได้ออกแบบเองเลยครับออกแบบเองทั้งหมด
บอกแบบเองนะครับ ครับผม
แล้วก็มีชาวบ้าน
ครับผม
อ่ารวมโดยช่วยกันแล้วก็ในส่วนหนึ่งก็จ้างในส่วนหนึ่งก็ชาวบ้านก็ไม่ได้ จ้างมาช่วยได้แรงศรัทธา
มาช่วยได้แรงศรัทธาของเขานะครับเอาน้องจิ๊บว่าไงครับผม
ใช่
ค่ะ เพราะว่าที่ที่เห็นในรูปปั้นนี่คือจะจะแฝงไว้ด้วยในในความคิดนะคะ
อืม
ครับ
การทำชั่วการทำดีการทำเลวหรือการทำถูกต้องอะไรทุกอย่างใช่ค่ะ
ใช่เป็นกุศโลบายครับเตือนให้
ค่ะ
ไม่ออกนอกลู่นอกทางครับศีลห้าครับ
ค่ะ แล้วก็วัดแห่งนี้นะคะ ก็ยังมีที่เที่ยวอีกเยอะเลยได้พี่ได้พาไปมาแล้วนะคะ
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับที่ชมรายการสกลเดชนพเก้าสะพานสายบุญนะครับเวลาดีๆมีประโยชน์มากมายแก่สาธุชนคนใจบุญนะครับวัดพนมเศษเหนือนี่มีสาระประโยชน์มากมายเลยครับโดยสาธุชนคนใจบุญที่จะเดินทางจากกรุงเทพหรือมณฑลหรือต่างจังหวัดก็ดีมานะครับ ที่นี่เป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งนะครับที่สถานที่เที่ยวโดยที่มีเจ้าแม่กวนอิมนะน้ำหนักสิบสี่ตันนะโดยที่น้ำหนักที่มากมายนะครับเดี๋ยวถามคุณวิทย์ว่าเป็นไปมายังไง
เอ่อ อันนี้นะครับหลวงพ่อได้ไปติดต่อทางประเทศพม่า
ครับผม
นะครับแล้วก็ การจะข้ามมามันมีอุปสรรคเยอะ
อืม
คือมีเขาเรียกอะไรภาวะการเมืองของพม่าด้วย
อืม
แล้วก็กว่าจะข้ามมาได้ก็
อืม
ค่อนข้างจะ เขาเรียกคุกคักอ่ะ
ครับผม
ครับ แล้วก็กว่าจะข้ามมาได้ปุ๊บก็มีการ อัญเชิญมาถึงที่วัดประมาณแปดโมงเช้าแล้วก็
อืม ครับผม ครับ
มีเขาเรียกอะไรอุบิเหตุ
อืม
จะเรียกว่าปาฏิหาริย์ก็ไม่ใช่ <laughs>
ครับ ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรฮะว่ารถสิบล้อบ้างสตาร์ทไปติดบ้างอะไรเงี้ยฮะ
ครับอ๋อครับผม
แล้วก็ พอจะขึ้นไปก็ยางรั่วอีก
อ๋อ
นะฮะ
นะครับ
คือกว่าจะทำอะไรขึ้นได้ก็ ห้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับ
ลำบาก
อืม
มัน
นิดนึง
ผมไม่แน่ใจว่ามันเพราะอะไร
ครับผม
อันเนี้ย
นี่แหละครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่คนอาจจะไม่รู้และไม่เข้าใจนะครับมาเถอะครับมาวัดพนมเศษเหนือแห่งนี้ อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์แห่งนี้นะครับมีสาระดีๆจะบอกแก่สาธุชนคนใจบุญโดยเฉพาะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เมตตาปราณีกำลังสร้างสิ่งต่างๆให้เจริญรุ่งเรืองนะครับเดี๋ยวให้คณะกรรมการและท่านผู้ใหญ่และคุณวิทย์ไปกราบหลวงพ่อว่ามีอะไรกันบ้างนะน้องเต่านะ
ครับเดี๋ยวเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ไพโรจน์พาพวกเราไปชมสถานที่กันเลยครับ
ครับผม ใช่ครับเชิญคุณวิทย์นะครับไปนะครับติดตามชมผมสกลเดชและน้องเต่าไปนะครับน้องจิ๊บนะครับผู้ใหญ่เชิญครับ
เชิญครับ
ค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสกลเดชวาไรตี้นพเก้าสะพานสายบุญครับ วันนี้ผมเต่าวาไรตี้ก็มาอยู่ที่วัดที่มีชื่อเสียง และก็มีความสง่างามงดงามอีกที่หนึ่งนะครับ ของจังหวัดนครสวรรค์ นี่คือวัดพนมเศษเหนือตำบลพนมเศษอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์นะครับ และตอนนี้ผมก็นั่งอยู่กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาสท่านเป็นพระที่มีลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศเลยครับ วันนี้ผมอยู่กับพระครูนิวาสธรรมาธรหรือหลวงพ่อยูนนะครับ เดี๋ยวจะกราบนมัสการแล้วก็ให้หลวงพ่อได้สนทนาธรรมกับแฟนรายการที่ชมอยู่ในขณะนี้นะครับกราบนมัสการครับหลวงพ่อครับ
ขอเจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายทั้งใกล้ทั้งไกล วันนี้ที่วัดพนมเศษเหนือนี้ได้จัดงานสงกรานต์ขึ้น เหมือนกับว่าเป็นวันปีใหม่ของไทย แต่ว่าปีใหม่ไม่ใช่ปีใหม่ของราชการแต่เป็นปีใหม่ของไทยก็ได้ชักชวนประมวลญาติโยมทั้งหลายมาทำบุญตอนเช้าและได้นำอัฐิรูปถ่ายมาตั้งเพื่อตอบแทนบุญคุณของผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ฉะนั้นขอเชิญญาติโยมทุกท่านทุกคนมาชมได้ที่วัดพนมเศษเหนือนี้ มีทั้งพระอุโบสถมีทั้งเจ้าแม่กวนอิม มีทั้งหลวงพ่อขาวที่อยู่บนเขานี้หากว่าญาติโยมไปไหนมาไหนจะมีโอกาสมาแวะชมได้ที่วัดนี้นะมาดูที่วัดนี้ว่าจะสะอาดไหมดีไหมขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านมาร่วมกัน สร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีตามที่ญาติโยมทั้งหลายจะมีโอกาส ฉะนั้นขอญาติโยมทั้งหลาย ก็ มาเชิญชวนมาเที่ยวมาชมมาขึ้นเขามาดูเขาแต่วัดนี้อยู่กลางบึง บึง บัวระเพชร นะที่จังหวัดนครสวรรค์นี่ที่ใหญ่ที่สุดก็คือบึงบัวระเพชรนั่นเองมีทั้งมีจระเข้มีอะไรญาติโยมจะมาเที่ยวมาชมก็ก็เชิญได้นะทุกคนทุกท่านที่อยู่ไกลหรือไม่ไกลจะมีจิตศรัทธามาร่วมใจสร้างบุญสร้างกุศลกันก็ขอเชิญนะสาธุชนทั้งทั้งหลาย
ครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวจะเอ่อเรียนสอบถามหลวงพ่อสักนิดหนึ่งช่วงนี้ทางวัดได้มีเอ่อการโครงสร้างของถาวรวัตถุอะไรบ้างหรือเปล่าครับ
ก็ได้สร้างศาลาลายต่อศาลาลายเนี่ยกำลังสร้างอยู่เนี่ยยังไม่เสร็จ ที่มานั่งอยู่นี่แน่
อ๋อครับ ครับสำหรับคุณผู้ชมอยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับร่วมทำบุญกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อกับทางวัดด้วยก็สามารถนะครับติดต่อมาทางวัดได้ครับเส้นทางการเดินทางมานั้นสะดวกสบายนะครับเดี๋ยววันนี้ต้องขอขอบคุณแฟนรายการที่ชมกันอยู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปชมบรรยากาศในวัดกันนะครับสง่างามสมคำร่ำลือของจังหวัดนครสวรรค์หรือเปล่านะครับเชิญครับ
ครับท่านผู้ชมที่ชมรายการสกลเดชนพเก้าสะพานสายบุญนะครับเวลาดีๆมีประโยชน์มากมายให้แก่สาธุชนคนใจบุญที่จะเดินทางมาสถานลานบุญต่างๆนะครับเช่นวัดนี้นะครับวัดพนมเศษนะครับตำบลพนมเศษเหนือนะครับอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์นะครับมีสาระดีๆจะบอกแก่สาธุชนคนใจบุญทุกๆท่านเนี่ยที่รับชมม่วนชื่นทีวีในเวลาเก้าโมงเช้าทุกๆวันนะครับวันนี้ผมดีใจนะครับโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เมตตาปราณีและคณะกรรมการได้กล่าวสาวเล่าสิบไปว่าภายในวัดมีอะไรกันบ้างนะหลวงพ่อได้บอกเล่าแล้วก็สิบไปแล้วผมตะโกนเดชเดี๋ยวให้น้องเต่าถามพระคุณเจ้าว่ามีอะไรกันบ้างนะน้องเต่า
ครับตอนนี้ก็จะขอนมัสการ เอ่อสอบถามพระอาจารย์สักนิดหนึ่งว่าการก่อสร้างของวัดนี่ตอนนี้แล้วเสร็จไปถึงไหนมีอะไรกันบ้างล่ะครับ
ก็มีสร้างต่อ
ครับผม
ศาลาลายกำลังสร้างอยู่ขณะนี้ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว
ครับ
ก็ขอเชิญชวนญาติโยมทุกท่าน มาร่วมบุญร่วมกุศลกัน
ครับ
จะเดินทางมาจากนครสวรรค์ก็สามสิบห้ากิโล ถ้าจะมาจากท่าตะโกก็ยี่สิบเอ็ดกิโล
อืม อืม ครับผม
ถ้าจะมาจากทางหุพวงก็สิบห้ากิโล
สาธุ
ถ้ามีโอกาสมาก็มาร่วมกันมีวัดนี้อยู่
ครับผม
บึงบรเพชร
อืม
นะอยู่ในกลางบึงถ้าน้ำท่วมก็จะอยู่เป็นเกาะ
กลางบึงบรเพชร
นะที่วัดนี้ถ้ามีโอกาสจะมาสร้างบุญสร้างกุศลก็เชิญได้ทุกคนทุกท่าน จะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ศรัทธา
ครับ แล้วกราบเรียนพระคุณเจ้ารูปที่วางด้านด้านหลังด้านด้านหลังนะเยอะนะครับคืออะไรครับคุณเจ้าครับผม
นั่นคือความกตัญญูต่อหนึ่งปีจะยก
อ๋อ อ๋อ
เอารูปถ่ายของบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วเอามาตั้ง
อืม
แล้วก็นิมนต์พระสวดอภิธรรม แล้วก็ มาถวายเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเรียกเขาเขาเรียกว่าความกตัญญูกตเวที
ครับ อืม โอ้ครับผมพระคุณเจ้าพระคุณเจ้าครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และคนที่กราบไหว้บูชาและมีสิ่งต่างๆภายในวัดในวานี่เช่นพระคุณที่อยู่บนเขาสูงเขาเรียกหลวงพ่ออะไรครับผม
อืม หลวงพ่อขาว
หลวงพ่อขาวนะครับ
พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิม
โอ้พระคุณพระแม่กวนอิมครับผม
หยกขาวเอามาจากพม่า
หยกขาว หยกขาวจากมา
อายุประมาณกี่ปีแล้วครับหลวงพ่อ
อืม
แล้วก็
ข้างบนที่ก่อสร้างมา
สร้างมาพศห้าสอง
อืม
โอ้ห้าสองก็สิบสิบสองปีแล้วคุณผู้ชมนะฮะปัจจุบัน
อืมอืม
นะครับท่านที่ อยากจะมานมัสการกราบเพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตของตัวเองและครอบครัวก็มากันได้นะครับทางวัดยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกคนยินดีต้อนรับครับพี่สกลครับ
ใช่ครับ ใช่ครับท่านผู้ชมที่ชมรายการสกลเดชนพเก้าสะพานสายบุญนะครับเวลาดีๆมีประโยชน์มากมายให้แก่สาธุชนคนใจบุญนี่แหละครับพระคุณเจ้าที่เมตตาปราณีแก่สาธุชนคนใจบุญนะครับตอนนี้กำลังสร้างเขาเรียกว่าเรื่องสร้างศาลานะยังไม่แล้วเสร็จท่านใดที่มีจิตศรัทธาและใจบุญทุกคนคนนะครับใน ประเทศไทยนี้หรือว่าสาธุชนคนใจบุญพ่อค้าแม่ค้าทหารตำรวจข้าราชการและพลเรือนนะครับเจ้าของบริษัทต่างๆนะผู้ใดที่มีจิตศรัทธาและแรงบุญต่างๆร่วมบุญร่วมกุศลหลวงพ่อได้นะครับเอาละครับเดี๋ยวเราถามคณะกรรมการสักคนหนึ่งครับว่าภายในวัดเขามีอะไรกันบ้างนะครับสวัสดีครับคุณพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
ก็
ครับผม
มีหลายอย่างนะครับที่วัดพนมเศษเหนือนี้นะครับ
ครับ
สถานที่ท่องเที่ยว
ครับ
ก็มีบึงบรเพชร
ครับ
มี หลวงพ่อขาวนะครับ หลวงพ่อสำเภา มีเจ้าแม่กวนอิม
อืม
ก็อีกหลายอย่างนะครับ ที่วัดพนมเศษนะครับ ที่ทางท่านหลวงพ่อได้ก่อสร้างขึ้นมานะครับ ก็ ถาวรวัตถุนะครับ หลาย ๆ อย่างที่ทางท่านหลวงพ่อสร้างขึ้นมา
ครับ
ก็ได้พี่น้องนะครับ พนมเศษ
ครับ
และพี่น้องบ้านใกล้เคียงนะครับ มาร่วมแรงร่วมใจกันนะครับสร้าง ไม่ว่าวัดจะทำอะไรนะครับ ทางหลวงพ่อจะทำอะไร
อืม
ก็ได้คณะกรรมการวัดพี่น้องพนมเศษนะครับ
ร่วมแรงช่วยกัน
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ จะเป็นศาลาลาย
อืม ครับผม
ก็อีกหลายๆอย่างนะครับ ถ้าทางท่านหลวงพ่อนะครับ ก่อสร้างขึ้นมา
อืม
ก็จะมาช่วยกัน ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ กับ
ครับ
ศิษยานุศิษย์นะครับ ของทางท่านหลวงพ่อนะครับ
ครับผม
ที่ ไม่ว่าหลวงพ่อจะมีงานอะไรนะครับ ก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ
ครับ
กับทางรายการนี้นะครับ ที่ ให้ความเมตตานะครับ
ครับ
ถ่ายทำ
ครับผม
วัดพนมเศษเหนือนะครับ ก็ใคร จะผ่านไปผ่านมานะครับ ก็มาเที่ยววัดพนมเศษนะครับ ก็มีหลายอย่างทำให้ชมนะครับ จะชมลิงนะครับ
อืม
ก็มีให้ชมลิง
ครับอืม
ลิงที่วัดพนมเศษนะครับก็
อืมมีเยอะใช่ไหมฮะ
เยอะครับประมาณเกือบเกือบพันนะครับลิง
โอ้ โอ้โหครับผม
ก็
ครับ
ทุกวันนี้ก็อยู่กับลิงนะครับ
โอ้โห ครับผมครับ ครับผมเป็นสิ่งที่ดีครับผม
ก็มา อ่าก็เลี้ยงลิงบ้างอะไรบ้างนะก็ช่วยกันไป
ครับ
ก็ผ่านไปผ่านมานะครับ ก็มาเที่ยวนะครับ
ใช่
วัดพนมเศษเหนือ
ใช่
อำเภอท่าตะโกนะครับตำบลพนมเศษอำเภอท่าตะโก
ครับ
จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ก็ถ้าผ่านไปผ่านมาไม่รู้จะไปเที่ยวไหนนะครับ ก็มาเที่ยววัดพนมเศษเหนือนะครับ มาร่วมด้วยช่วยกัน
ครับ
ก่อสร้างวัดพนมเศษเหนือนะครับ
ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณ
ครับ ครับนี่แหละครับท่านผู้ชมที่ชมรายการสกลเดชนพเก้าสะพานสายบุญนะครับเวลาดีๆมีประโยชน์ให้แก่สาธุชนคนใจบุญที่จะเดินทางจากกรุงเทพปริมณฑลหรือต่างจังหวัดก็ดีนะครับแวะมานะครับวัดพนมเศษเหนือแห่งนี้นะครับตำบลพนมเศษอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์นะครับมีสาระดีๆประโยชน์มากมายโดยเฉพาะวัดนี้อยู่เป็นแลนด์มาร์คเลยนะครับแลนด์มาร์คในแหล่งที่ท่องเที่ยวจริงๆนะครับและเป็นสถานที่หลวงพ่อจะมีการปฏิบัติธรรมและปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแก่ให้แก่สาธุชนคนใจบุญที่จะเดินทางมาวัดแห่งนี้นะครับวัดแห่งนี้ก็ยังขาดปัจจุปัจจัยอีกมากมายที่รู้ปรุงพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองนะฮะโดยเฉพาะวัดนี้จะมีเจ้าไข่ด้วยนะครับเจ้าไข่ที่ศักดิ์สิทธิ์นะใครมากราบไหว้ขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็จะได้จริงๆไหมน้องเต่า
ครับนี่คือไอ้ไข่ตัวแทนจาก
ครับ
จังหวัดนครศรีธรรมราชเลยนะครับ
ครับผม
และสำหรับท่านที่จะมาจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ วัดพนมเศษเหนือแห่งนี้มากราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อหลวงพ่อยูนนะครับ
ใช่
เพื่อเป็นสิริมงคลกันครับ
ใช่ครับหลวงพ่อยูเป็นพระที่เมตตาแปรปาณีแก่สาธุชนคนใจบุญทุกท่านนะครับท่านจะเดินทางไปไหนมาไหนก็มากราบไหว้และมาเคารพและบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดแห่งนี้ด้วยนะครับเอาละครับวันนี้ผมสกลเดชนพเก้าสะพานสายบุญนะครับเวลาดีๆมีประโยชน์มากมายให้แก่สาธุชนคนใจบุญนะตั้งกราบลาทางรายการไปก่อนและผู้ชมที่ชมรายการม่วนชื่นทีวีเวลาเก้าโมงเช้าทุกๆวันนะครับวันนี้เวลาหมดเวลาผมต้องกราบลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ